กูได้ขึ้นมาแล้วกูได้ขึ้นมาคนนึงดิ
จังวะพี่เคสยังไม่กดมาอีกเลยนะ
ตาย
หน่อยได้ปะยิงปืนให้ล่วงหน่อยยิงปืนให้ล้มหน่อย
มาดีเคสมึงยังไงเนี่ยมาดี
จับปืนมันไว้แล้วเพื่อนเอาขับรถมารับด้วยดิ
กำลังตามหาให้อยู่
ขับรถมารับหน่อยขับรถมารับหน่อย
แล้วมึงยังอุ้มอยู่ปะเนี่ย
อุ้มอยู่อุ้มอยู่ไอเออแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กินไปสับกินไปสับ
มึงอยู่แถวไหน
ได้พี่
ท่อรางน้ำอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะกูอยู่เมืองล่างเลยเขาขึ้นอ่ะ
อาหารมาช่วยหน่อยได้ป่ะ
ล่าสุด
มึงเอาให้ไหวนะสองตัวเอง
ฝั่งไหนฝั่งสะพานเหล็กเหรอ
ใช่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 
ไม่มึงอยู่ไกลเปล่ามึงอยู่ไกลเปล่า
กูอยู่โรงพยาบาลในเมือง
รถโดน EMP รถโดน EMP
โว้ยเอ้ย
อีกสองเคสนะพี่ไอ้กังหัน
หน้าสะพานเหล็กอ่ะสลายเลย
ตรงไอ้นี่อ่ะ
มึงต้องไปสั่งเพื่อน
พี่เปิดหนีไปเถอะพี่ไอ้เหี้ยมันมาเพิ่มเยอะ
คันนึงเบลเลอร์
ไปนะกำลังไปเติมเหมือนกัน
เก่ากำลังลงไปนะพี่
ผมอยู่หน้างานหลัง
หัวสมองผมไอเนี่ยผมต้องกินอะไรอ่ะไอติมเหรอ
ถามผมเหรอ
ใช่ใช่
ต้องกินน้ำส้มหรือให้ก็ได้
โอเคครับขอบคุณครับคุณตำรวจแต่ผมก็มีน้ำส้มนะแต่มันกินไม่ได้อะไม่สามารถกินได้บริเวณนี้ไม่สามารถกินได้บริเวณนี้โอเคครับ
อันนี้กินได้อันนี้กินได้
ตรงไหน
ใช่พี่มันห่อเปเพื่อนตัวเองด้วย
หน้า
คุก
ไอ้เซิร์ฟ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 มึงมาชนตรงหลังฮกทุนให้หน่อยดิ
ได้มีคนพารถไปแล้วมีคนพารถไปแล้วใครพารถไม่รู้ล้อชมพู
มาตินอยู่ไหนมาติน
ถึงแล้วพี่เดียวผมใกล้ถึงแล้วผมอยู่แถวข้าวหมู
อยู่ใต้สะพานเหล็กนะผมโดนนะ
เฮ้ยใครอยู่ในเมืองบ้างวะ
ห่อเปเพื่อนมันแล้วพี่
ไม่รู้อยู่เนี่ยกลัวโดนจะเป่ง
ใครอยู่ในเมืองบ้าง
มึงเงียบก่อนโอ้อ่ะมึงอย่าพารถนะมาดีรถมึงสีอะไร
รถปกติพี่ทะเบียน YCI 198
ชุบเลยครับเจอแล้วตำรวจ2 นาทีตำรวจอีกนาทีเดียวชุบเลยชุบเลยต้องดึงแล้วชุบแล้วต้องดึงแล้วชุบตำรวจช้าไม่เออดึงแล้วชุบครับดึงแล้วชุบครับ
ไปก่อนไหนเนี่ย
ดึงแล้วชุบ
อยู่นานแล้วเคสหน้ามึงเอาเคส
มาตินไปหรือยังมาติน
ดึงแล้วชุบก่อน
แล้วเพื่อนไปเลยไปเลย
ตอนอุ้มศพได้เหรอวะ
ได้ดิเห็นดิเห็นได้
ไหนตรงไหนพูดมาก๊อตพูดมาร
ถมันจะเข็นได้แต่ว่ามันพังพี่
หลังฮกตุนครับหลังฮกตุนตรงทางเลยตรงทางฮกตุนเลย
มึงอะกี่นาทีเออ
ตุ้มเพื่อนมันเล่นนะคุกนะ
ตรงถนน
กี่นาทีเออ
25ครับ25
อ๋อเคสใหม่เหรอ
ใช่ครับใช่
เฮ้ยมึงต้องอุ้มส่วนเยอะๆเลยด้วยน้อง
เฮ้ยแป๊บนึงดิตอนนี้มันกำลังอุ้มแป๊บนึงมันอุ้มเพื่อนมันเพื่อเพิ่มเคสเหรอ
ใช่ใช่พี่ใช่
ไม่มันโดนปรับไม่ใช่เหรอมันโดนปรับ
มันห่อชุดนอนเพื่อนเล่นอยู่หน้าคุกเนี่ย
มันไม่มันห่อศพมันห่อศพเพื่อนมันเอง
เจอคลิปเพื่อนอยู่หน้าบทอินเวดหน้าบทอินเวดหน้าบทอินเวดพี่หน้าบทอินเวดพี่
ชุบมาเป็นพวกมัน
ตอนนี้
ใช่เหรอ
ไม่ตอนนี้
หน้าคุกสามตัวพี่
เงียบก่อนเงียบก่อนมึงต้องคุกกันแล้วแล้วก็ไปตัดมันแล้ว
เพื่อน
กูถึงแล้ว
อยู่หน้าบ้านไอ้แซฟหน้าโอไอ้แซฟ
ไม่มึงไป
ดับเบิลเก้าดับเบิลเก้าดับเบิลเก้า
ไป
ยา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปฟังไอ้เซิร์ฟก่อน
ก่อนดี
ก๊อตอยู่ไหนก๊อต
หกตุนพี่ทางสองเลนถนนสองเลนสองเลน
ตอนเนี้ยเขาทำแบบนี้ลุงเขาอุ้มเพื่อนตัวเองเพื่อให้เคสมันเยอะที่สุดเพื่อเขาจะได้ลากง่ายๆเข้าใจไหมเพราะงั้นเราต้องเอากลุ่มเราเนี่ยไปตบตัวหลุดเขาแล้ว
ไม่ผมโดนเนี่ยผมโดนอยู่ตรง OTR OTR
เฮ้ยไฟย่อยหน้าคุกนะตอนนี้ออกไม่ได้เพื่อน
OTR OTR
เราน้อย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยพี่ก๊อต
รวมไหนเซิร์ฟรวมไหนดีกว่า
พื้นเว้ยไม่ต้องไกลมันไม่ได้
ทำไมมึงถึงชอบล็อกรถกันวะมึงเป็นไรอ่ะ
โอนนะกูหลุด
รถจากรถมันขึ้น
พี่บ๊อบหน้าหลุดนะแต่ไม่
บ๊อบอยู่ไหนบ๊อบอยู่ไหน
ผมโดนตัวไอเหมือนผมจะหลุดนะ
กดหน้าคุก
จะหลุดนะตรง OTR OTR พี่สองตัวสองตัวสองตัวเขา OTR
มันเยอะมันเยอะไม่ตอนเนี้ยว่ารวมไหมรวมไหมตอนนี้ไปช่วยเพื่อนเพื่อนโดนรวมดีกว่าไหม
รวมดีกว่า
รวมดีกว่า
เขาปล่อยศพเขาปล่อยศพเขาปล่อยศพผมอะ
เขาปล่อยแล้ว
เขาไปศพเหรอ
รวมก่อนก็ได้มั้งพี่
รวมดีกว่ารวมดีกว่า
ของผมยังรอแอด
มินตรวจสอบอยู่นะเคสผม
ทำไมวะ
ไม่หนีเลยหนีเลยหนีเลยครึ่งชั่วโมงชนะแล้ว
พี่พรุ่งนี้อุ้มนี่แหละ
เจอ
ไกลเฮียแล้ว
คือต้องเทสองเหรอใช่ต้องเทสองใหม่
ไม่มีไปละเจอกันเราเล่นเราเล่น
รวม
หน้าคุกหน้าคุก
เนี่ยรวมเดียวโซนมาลงโซน
ไอ้บ๊อบ
หกโซน
ไอ้บ๊อบ
เออปล่อยไปปล่อยไปไม่มันอุ้มศพได้ด้วยเหรออุ้มศพกันเองได้ด้วยเหรอวะ
ได้เมื่อกี้มันก็อุ้มไปตอนเมื่อกี้มันก็อุ้มไปตอนเหมือนกัน
อุ้มรอเคสอุ้มรอเคส
มาช่วยเพื่อนข้างล่างมันอุ้มไปตอนเข้ามา
ได้ด้วยเหรอ
แม่งบอกขอบคุณนะขอบคุณนะ
ได้ด้วยเหรอ
ไม่มันก็เป็นแผนไงไม่มันก็เป็นแผนไงมันก็เพิ่มเคสไงมันก็ได้แหละ
มันเหมือนเป็นช่องโหว่อ่ะมันเป็นช่องโหว่แหละ
ไม่ได้มีกฎ
มันเถอะแต่ลองซีซั่นหน้าไปแก้
เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่าอุ้มได้
งั้นซีซั่นนี้แหละแฮะ
ซีซั่นนี้ก็นี่ไงวันนี้ไงเอาไว้ก่อน
โอ้ถ้าแต่พรุ่งนี้ได้ไปต่อพรุ่งนี้ขอแบบบัมแบบขี้หูเต้นหน่อยได้ไหม
แถวไอ้นี่ป่ะเรเบลล่างป่ะ
มารวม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 
โอ้โหพี่ผมเหลือ10 กว่านาทีพี่ช่วยหน่อยเจอเพื่อนมาในเมืองดีจี
ไม่ต้องรวมแล้วเราต้องรวมแล้วตอนนี้
ไม่อุ้มอยู่ไม่ใช่หรอเคสเก่าไม่เอา
มา10 กว่านาทีเนี่ยพี่
เอาเคสเก่าเอาเคสเก่าเอา
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ไม่ไรมาดีมึงยังไงเนี่ยฟอลโล่เคสมึงยังไง
แอดมินบอกว่าตรวจสอบอยู่พี่ยังไม่ตอบ
อ่านยังวะเสียประโยชน์เนี่ย
ไปไหนพี่เขาดีจีเหรอเฮ้
เขาดีจีใช่ไหม
เก่าบ้าน JK เก่า
บ้านเขาบ้าน
บ้าน JK ค่ายทหารใช่ไหม
กำลังจะผ่านแรงเขียวกำลังจะผ่านแรงเขียว
เฮ้ยแรงเขียวใกล้ใกล้ใกล้
คุกเมื่อกี้รอดแล้วนะ
ล้อแตกล้อนึงไว้เฮ้ย
คนเดียวเดียว
ไม่ได้
วัดจบแคบวัดจบแคบวัดจบแคบวัดแรงเขียว
แคบวัดโอเค ใหม่
ตอสเจตอส อ้อนขับรถอยู่ปะ
พี่คนพี่ถ้าสมมติถ้าคนอุ้มศพหลุดต้องแคสปะ
มาได้ป่ะไม่มีตำรวจนะไม่จะมา
ต้องยกพี่
กำลังไปป้ากำลังไป
นะ
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
ตอนนี้เรา
ระเบิดบอกนะเอารถ
ตรงไหนต่อนะ
ไม่เขานำบ้าง
อยู่ตรงไหน
คนอุ้มถ้าคนอุ้มแขนมันไม่ต้องปล่อยใช่ไหมพี่
อยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรงไหน
ยกเคสวะพี่ถ้าสมมติถ้าคนขับแคสอะ
ของหกศูนย์ใช่ไหม
จะไม่น่ายกหรือเปล่ามันเราไม่ได้โดนห่อ
เอาเคสก่อนดิเพื่อนเนี่ย
เอาเคสก่อนได้ไหมเอาเคสก่อนได้ไหม
เพื่อนอุ้มอยู่เพื่อนอุ้มอยู่บอลเลอร์หลังอยู่หลัง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนต่อ
ของหกศูนย์ใช่ป่ะตอนเนี้ย
งานบ้านหลังสอนอกำลังจะไปร้านหกศูนย์
โดนอุ้มเยอะตอนลุงไม่อยู่อ่ะได้แบบเรื่อยๆเลยได้แบบตลอดเลยเรื่อยๆแล้วก็ศพฝั่งนู้นศพแคสบ่อยด้วย
ปั๊มบ้านหกศูนย์อยู่ปั๊มบ้านหกศูนย์เพื่อนอยู่ปั๊มบ้านหกศูนย์โดนแท็กไล่คันนึง
คันเดียวคันเดียวได้บัมนะ
ถึงตรงบ้านหกศูนย์แล้ว
ใครอยู่แถว3 ล้าน
บ้านหกศูนย์ฝั่งซ้าย
รถแตกล้อหนึ่งรถอยากซ่อมอ่ะ
ไม่มารวมหกศูนย์เลยมึงเชื่อกู
เขาหกศูนย์เล่นอยู่นะ
มีทางไปบ้านพีเคนึง
ช่วยเพื่อนหน่อย
ไหนอยู่ตรงไหนวะกูไม่เจอ
ตรงบ้านเลยลุงตรงบ้านเลยลุง
บ้านวีซีเลนไหน
ผมโดนยางแต่เนินเลย
เจอแล้วไอ้สัตว์หนีกูไม่ได้มึงไอ้เหี้ยหนีกูไม่ได้
ยิงให้ได้บ้างยิง
ไปเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อนเร็ว
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ตอนได้บ้านตอนได้บ้านตอนได้บ้านกันกัน
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
อย่ามันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไล่มันหน่อย
ไล่มันดิไล่มันดิไล่มัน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 
ถ้าขึ้นไม่ได้ขึ้นกัน
ไม่เอาเลยถ้าเขาไม่เอาไม่ยอมเล่นไฟใหญ่ก็เอา
เฮ้ยแท็กมาเอาแท็กมันหน่อยดิ
เลยน่ะ
มันมาเติมเรื่อยๆนะพี่มันมาเรื่อยๆนะมันมา3 คันแล้วนะ
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ถ้าเขาไม่อยากไม่ถ้าเขาไม่อยากเล่นไฟใหญ่มึงก็ซัดเขาเลยไม่ต้องให้เขารีนะเราปล่อยเขารีแล้วเนี่ย
ไปทางหน้าคุณนะเคสนึงแตก3แล้ว
ซัดเลยซัดเลย
นำเลยพี่แท็กที่มาของหกศูนย์อ่ะเอาหน่อย เกี่ยวถ้าเกี่ยวได้เรียกเพื่อนหน่อยนะพี่ใครเกี่ยวได้อ่ะ
ขับเพื่อนเลยขับเพื่อนเลย
ได้ถ้าเขาจะเกี่ยวเราก็เกี่ยว
ไปทางสาลายแล้วไปทางสาลายไปทางสาลาย
มีใครยังไม่มาอีกปะยิงแล้วตอนเราด้วยนะ
กูวิ่งอยู่ตรง
มาช่วยลุงหน่อยดิเอาหัวใจเอาหัวใจมาช่วยลุงหน่อยดิเอาหัวใจตัวนึงเนี่ยเอาดิเนี่ยข้างหน้ามึงขับสวนเป็นเพื่อนเลย
3 ล้าน
ยิงแล้วยิงแล้วตลอดยิงแล้วยิงแล้วยิงโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย
มันมา
ไปพี่กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แตกยางหนึ่งนะมันแตกยางหนึ่งนะ
ไม่ไปกรุ๊ปใหญ่แล้วปะทรงมันแบบว่า
ยิงอีกตลอดยิงอีกยิงอีกยิงอีก
ปั๊มหัวใจอยู่ไหนพี่
กี่นาทีอ่ะ
ยิงเพื่อนยิงแล้วยิงเพื่อนแล้วยิงเพื่อนแล้วยิงเพื่อนแล้วช่วยได้อีกเคสนึงช่วยได้อีกเคสนึง
ผมได้เคส
ช่วยได้อีกเคสนึง
เคสใหม่นะพี่เก่งมากใหม่25 ที
เนี่ยเขายังเล่นอยู่เลยเขาไม่ได้เล่นไฟใหญ่แล้วเขาอุ้มเราอยู่เนี่ย เนี่ยเจอมึงก็จับต่อเลยแต่
ตำรวจมาเพื่อน
พี่ก็อยู่ไหนพี่ก็อยู่ไหน
3 ล้านตรงทางขึ้น
3 ล้านผมอยู่3 ล้านเลย
ตำรวจมา
ได้
รางรถไฟบ้าน LGR นะไล่เพื่อนอยู่คันหนึ่งมีแท็ก
พี่
เพื่อนไฟตรงคาสิโน
มันด้วย
เพื่อนไฟอ่ะ
ทางแยก
ตรงไหน
ตรงรางรถไฟบ้าน
เฮ้ยคาสิโนมาเล่นมาเล่นมาเล่นเราได้เราได้เราได้
มาคาสิโนเลยรวมคาสิโนมา
ก็กูหาไม่เจอ
อย่าจอดรถเข้าไปเยอะเดี๋ยว
ลงทางซ้ายดิตรงสามแยกลงทางซ้ายมา
ใครอยู่ไกลรีบมานะพี่ใครอยู่ไกลรีบมานะคาสิโนพี่
มีสามให้มาหลบไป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 
ห่อไปเอาไปเอาศพห่อไปเอาศพไปให้เพื่อนห่อสวยเอาไปห่อเลยห่อเลย
แท็กตัวตึงอ่ะใครขับ
ตัวตึงมาดิ
แวนรอดนะพี่แวนรอดนะ
แท็กเมาแท็กเมา
ใครเจอตัวหลุดเกี่ยวได้เรียกเพื่อนเลยนะพี่ชายเกี่ยวไหนเพื่อนตาเกี่ยวไหน
เกี่ยว
เกี่ยวไหนแท็กหน้านะคาสิโนไปแล้วคาสิโนไปแล้วแท็กน้ำเงินไป
เลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
สนามบอล
หน้าบ้าน
ถ้าเขาไม่รีก็เอาเขาต่อ
เดี๋ยวผมคนไหมเนี่ย
ขวาเหรอ
ลืมหาลุงไม่เจอหาลุงไม่เจอ
ตรงแรงเงินรถไฟฟ้าแรงรถไฟฟ้าไปไหน
เฮ้ยชนตำรวจดิมึงเอาตำรวจดิมึงชนตำรวจดิ
ตรงยาวไปหน้าเวทีคันนึงโอ้มันจะเล่าไปหาเพื่อนพี่ออกมาพอก่อนก็ได้พี่ไปหาเพื่อนร้อย
ชนตำรวจด้วยชนตำรวจด้วย
ไอ้ต้าถึงไหนต้าโพเล็ก BBC เหรอ
BBC โพเล็ก BBC
โอเคกูกำลังไปใครอยู่แถวโพเล็ก BBC เอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่ต้องมาไม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลุดไปยังไอ้แบลลี่หลุดยัง
ไอ้บางแคส
พี่หลุดละ
ผมจะหลุดนะผมจะหลุด
เราไปที่เรา
ไปตัวหลุดนะ
จะถึงบ้านบีบีซีแล้ว
ไม่ได้
เอาเคสตรงไอ้ต้าหน่อยเอาตัวหลุดตรงไอ้ต้าหน่อยบ้าน BBC อ่ะ
อยู่ไหน BBC เหรอ
ใช่พี่
BBC เลย
โอ้ยไฟใหญ่นะไม่อันนั้นไม่เรียกตัวหลุดนะกูบอกเลยไม่เรียกตัวหลุดนะ
เพื่อนมันเติมใกล้ด้วยบ้านมันใกล้ถอยก่อนเพื่อนใจเย็นๆ
ถอยว่าเราเล่นในเมืองเราเล่นในเมือง
เพื่อนมันอยู่เยอะใช่
เล่นในเมือง
เป็นตัวหลุดหน้าคุกนะผมเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะมาล้อหลอกเราแล้วมันให้เราบ้าไล่มันถึงหน้าคุกอะ
พี่เดี๋ยวผมลงไปรับพี่
ผมโดนทำ
มารวมห้องคุณมารวมห้องคุณมาเดิม
โอเคครับ
ถ้ามึงเอาสามเคสเนี้ยได้อ่ะก็ไหวแล้วเว้ยชนะแล้วมั้งเนี่ยไอ้สามเคสที่อุ้มอยู่เนี่ย
ไม่เมื่อกี้ไอ้ตัวที่โดนไล่อะไปโดนไล่อยู่
ชิวมากชิวมากมันอุ้มกากมากมันขับรถกากมันโง่ไอ้ยี่นี่โง่
โอเคสวยน้อง
คนละเวทคนละเวท
ไอ้ฮกตุนเพื่อนมึงชื่ออะไรนะไอ้บางลีเหรอ
บางลี
มันหลุดปะ
เนี่ย
เราตายแล้วพี่
ตามนายกต่อดิ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันตามพี่น้อยแล้วมันตามพี่น้อยแล้ว
กดดันเขาไม่งั้นมึงฟรีตอนนี้มึงฟรีมึงช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลยต้องรออย่างเงี้ยเหมือนมึงโดนฟีดอ่ะง่ายเหมือนมึงโดนฟีดอ่ะ
เสียลานะฮะเงี้ย
คนอื่นไม่ได้อ่ะเสียเวลา
ถ้าโดนไล่มาบ้านหกซุนก็ได้
ทักส่วนตัวไปก็ได้นะ
มีใครมา
ได้มึงบอกเขาเลยว่ามึงบอกเขาเลยว่าเล่นอะไรไม่ได้เลยตอนนี้รอเคสอยู่
ฮอกซุนนะพี่ลองฮอกซุนเด้อไอ้
รับหน่อยดิมารับอยู่
ขอให้มาดีมันแคสหรอมาดี
เมืองบนอ่ะ
พี่คือตรงไหนวะ
มันรอแบบชั่วโมง
เมืองบนเก็บองุ่นเมืองบน
ผมไม่รู้ว่าแคส
เก็บองุ่นไปเบิกรถไม่ได้เหรอไปพาวอ่ะ
มันนานไปเปล่าว่าต้องยกเคสแล้วมั้ง
ย่ามันอยู่ตลาดกลางนะ
พี่ใช่เนาะ
พี่มาดีเคสเดียวกับผมใช่ป่ะที่ระเบิดใช่ป่ะพี่
ตลาดกลางโดนย่ามันนะ
เอาเว้ยตลาดกลางมันน้อยนะเว้ยตลาดกลางมันน้อยนะเว้ยมันอยู่นอกเมืองเยอะมันอยู่นอกเมืองเยอะมันอยู่นอกเมืองเยอะมึงเอาดิตลาดกลางมึงเอาดิ
ตลาดกลางตลาดกลางมาหน่อย
เฮ้ยไอ้แบ๊มึงขับมาโฮมโซนไอ้แบ๊
ใช่พี่กำลังลากไปเรื่อยไปทางสอนอ
เฮ้ยรอรับดิรอรับไอ้แบ๊
รับหลังร้านฮอกซุนหน่อยมารอรับหลังร้านฮอกซุน
สอนอนะแยกสอนอนะ
โอเค
ย่ามันมาเติม
มาหลังร้านฮอกซุนหน่อย
แน่นอนไม่เยอะแน่นอน
เฮ้ยขับไปเลยขับไปหายแบ๊เลยขับไปหายแบ๊เลยแบ๊อยู่ไหน
เหินอยู่บ้านใช่ปะ
นอพี่หน้าสอนอ
หน้าสอนอ
ไปหน้าสอนอนี้ไปหน้าสอนอนี้ไปเลยไปหมดไอ้ออนไปด้วยไอ้แบ๊อุ้มอยู่
ไปหนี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 ไป
แต้มไปให้แล้วพี่แต่ว่า
ไม่เป็นไร
มึงไปเลยก็ได้เดี๋ยว
ไปนะ
ไปแล้วพี่เพื่อนกำลังขึ้นไป
แต้มไปให้แล้วแต่ว่าไม่ได้แจ้งผม
มารับหน่อยมารับหน่อย
ไป
มันนั่นเคสพี่
สะพาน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 
เคสพี่ไม่ใช่เคสเอง
เฮ้ยเฮียกูลอยมาไกลมาก
เอาแบรี่ออกไปไกลก่อนเอาแบรี่ออกไปไกล
ตลุด
ไปไกล
ให้ไปเลย
จุกอยู่บ้านจุก
เอาไปให้ใครมึงต้องถามเขาด้วยเอาไปให้ใคร
ตลอด้วยจุดตลอด้วยจุดตลอด้วย
ใครโดนไล่ตรง
ร้านเอแซ
ไม่เอาไปให้ใครมึงบอกด้วยเอาไปให้ใคร
แตกตลอแตกหนึ่งคน
ขัดตลอด้วยขัดตลอขัดตลอ
ตำรวจสองคันนะ
มันมีหลุดสองคนด้วยมันมีหลุดกันเองกับพี่ด้วย
ยอด
ไกลหลุดไกลตลอไปไกลตลอไปไกล
ต้องซ่อมนะต้องซ่อมทีหนึ่งนะ
พี่มาปั๊มตรงมาปั๊มผมอยู่
ได้อยู่ไหนแล้วแบลลี่
ร้านรถมือหนึ่งเพื่อนโดนไล่อยู่
โดนไล่โดนร้านรถมือหนึ่ง
ผมอยู่ไกลนะ
ร้านรถมือหนึ่งช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนร้านรถมือหนึ่งหน่อย
ไปอยู่ไป
ตำรวจหน้ารถมือหนึ่งสามคัน
มันเคอร์ฟิวคุกนะมันตีตำรวจ
ลงซ่อมนี่เลยแบลลี่สวยสวยมาก
ไม่ดีมันอุ้มเราน้อยดีชักมัน
แบลลี่
ร้านมือหนึ่งเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้มือสองมือสาม
ทาง นี้น้องทางเดิมเลย
อุ้มเคสเพื่อนเรา
ค่อยๆขับออกมาค่อยๆขับออกมา
เขาอุ้ม
กดอุ้มแป๊บนึงเงียบเงียบเงียบก่อนไม่เงียบก่อนอ่ะใครอุ้มกดบอก
ไปเลยน้องไปเลยน้อง
สามเคสเราอุ้มสามเคส
ไอบีกดอีกแป๊บนึงกดใหม่ดิ
เอาใหม่กดวอนะห้ามพูดเลยนะเอากดสี่เคสเราอุ้มสี่เคส
สี่เคสสี่เคส
สี่เคส
สี่เคส
ของผมไม่ถึง5 นาทีของผม6 นาทีเอ้ย6 นาที
เฮ้ย
ตีตำรวจกันอยู่หน้า
ผมว่าขับรถโคเพื่อนไหมพี่
โค้ง
เมมหน่อย
เลยว่าไง
ใช่
นี่เลยนะเราเล่นโซนหกศูนย์เลยนะ
แค่ของพี่เป็น
เมื่อเรารอด
แล้วมึงอ่ะ
กลับโซนหกโซนกลับหกโซนหน่อย
เงียบก่อนแป๊บนึงเงียบก่อนขอร้องล่ะแป๊บนึงไอ้มาดีของมึงแคสใช่ไหมสรุป
แค่ผมได้แต้มมาแล้วส่วนของพี่เป็นเลขสอง
อ้าวแล้วมึงรอทำไม
อ้าวเขาไม่ได้บอกของพี่เขาเพิ่งมาแจ้ง
อ้าวเอาเวน
ผมโดนสองยางกระหลักกลาง
ไม่เป็นงั้นไปช่วยหน่อยกลางช่วยเพื่อนกันหลัดกลาง
ช่วยเพื่อนกันหลัดกลาง
เลยผมเลยช่วยเพื่อนกันหลัดกลางหน่อยช่วยเพื่อนกันหลัดกลาง
ไปดิไปหลัด
มาทางหลังสอนอได้ป่ะตรงยาวมาหลังสอนอได้ป่ะสวยสวยสวยมา ตรงยาวมาเลยตรงยาวมาเลยขับเล่นปกตินะเดี๋ยวขับเล่นปกติ
บัมมัน
ไม่เดี๋ยวนะมึงเจอมันมึงบอกนะเว้ยเรา
บัมเลยบัมตลอดบัมตลอดไปเลย
ไล่สะพานข้างสอนอ
ชื่อบัมเพื่อนเต็มเลยไปเลยไปเลยไปเลย
บอกแล้วบอกแล้วบล็อกหลวดแล้ว
สวย
สะพานหลังแลกเงินหลังสอนอแลกเงินหลังสอนอ
ตำรวจตกรถ
แลกเงินหลังสอนอ
สวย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 
ร้านนกซูนร้านนกซูนร้านนกซูน
บ้านงัดบ้านหลังสอนอร้านนกซูนเพื่อนตุ้มจัด
กูต้องลงนะกูต้องลงนะ
เดี๋ยวอย่าเสียเคสเลยต้องไม่เสียเคส
เดียว
ต้องไม่เสียเคส
ไปกับตลอหน้าคุก
ล่วงเพื่อนล่วงรับเพื่อนหน่อย
เออมึงปล่อยเลยกูได้กูรู้กันหมดแล้ว
เบลลี่โดนไล่อยู่เขาซุนนะเพื่อนอุ้มอยู่นะเบลลี่อ่ะ
เพื่อนได้ยินผมได้ยิน
เฮ้ยจะชนเพื่อนทำไม
วะ
เย็นเย็นเย็น
ศพมาดิปล่อยศพไหม
เย็นเย็นเย็น
พี่ไปฟังหน่อยเมื่อกี้มันตีกับตลอหน้าคุกใหญ่นะ
รู้แล้ว
เราก็ตีตำรวจ
แบรี่แบรี่ยูรอเพื่อนนะ
ไป
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
ไม่ต้องกลัวเบลลี่
เบลลี่อยู่
กูบัมมันมาไล่กูแทนแล้วเบลลี่
โอเค
ตีตำรวจ
บัมตำรวจมีปืน
ตีตำรวจเลยเอามันรอดแล้วนะ
ตีเลยมีใครมีปืนอยู่เมืองบนไหม
หนีไปนะเว้ย
เฮ้ยมึงซ้ำไปดิมึงซ้ำไปดิ
มึง ไม่ช่วยได้พี่มาดีแต่ว่า
เบลลี่มันโดดไปหามึงสองคันปะนั่นมึงปะ
โอเคพี่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
นะเดี๋ยวห้ามมีอะไรผมไปหน้าบ้านของคุณ
ยิงตำรวจหน่อยดิยิงตำรวจหน่อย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 
มาดีว่าไงพี่มาดี
ตัวหลุดหนึ่งตัวกลางถนนตรงปั๊มไม่ได้ปั๊มโพกล้วยอ่ะ
โอ้ชี้เสื้อ
มันวาง EMP มันวาง EMP
มาดิพี่รออยู่พี่
ไอ้เบลลี่ไอ้เขาของน้องอ่ะมี5คันนะตลอด
กลางไฟนี่มาข้างหน้า
มีฮอด้วยฮอมาหามึง
พี่จูหลังมึงหลังมึงกูตกรถ
เพื่อนมาแล้วได้ดีแล้วไม่ต้องมาแล้ว
อ๋อฮอลงจอดฮอลงจอดเว้ยเบลลี่
มีอะไรผมไปหน้าบ้านของคุณ
เพื่อนกันเองเว้ยมันจะขึ้นรถได้
สามห้องเป็นร้านเลยเรารีบขึ้นหน่อยเผื่อมันมาเอาเราเนี่ย
เฮ้ยหมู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 
รีบขึ้นรถหน่อยซ่อมรถรีบไปหน่อย
ไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้มาเอาเราไม่ได้
รถพัง
ดักสะพานไม่ได้นะเบลลี่
มีรถสี่
บ้านบีบี
มีรถสี่ตรงนี้มีรถสี่มาสองมา
อยู่แล้วก็ลงเขาหน้า
มันมามันในร้านของซุนนี่มันมา
เฮ้ยมันมาเซิร์ฟต้องบวกนะจะเอาบ้างจะเอาบ้างเราเยอะนะเราเยอะนะ
เพื่อนเล่นเลย
ไปเลยนะ
เล่นปืนขึ้น
บ้านเลยผมบอกนอกเมือง
ออกเราไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ออก
ไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนเอาแล้วพี่เพื่อนเอาแล้วพี่แฟงเอาไปหนึ่งพี่แฟงเอาไปหนึ่ง
มันมี EMP พี่เพื่อนออกไม่ได้
ต้องมาเล่นต้องมาเล่นต้องมาเล่น
ต้องเล่นว่ะเซิร์ฟต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วเราเยอะนะเราเยอะกว่านะ
มันตายเยอะมันตายเยอะ
มันตายเยอะนะเซิร์ฟต้องเล่นนะ
ถ้ามึงออกไปแล้วมึงก็ต้องเล่นแล้วมันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไปเลยเดี๋ยวผมหาเล่นนอกเมือง
ปืนมาหน่อยดิปืนมาหน่อยปืนมาหน่อย
ปืนเราไปสองปืนเราไปสอง
พี่เราไหวเราไหวพี่
เราไหวเซิร์ฟเราไหว
ไหวออกเส้นไหนผม
เราไหวพี่เราไหวเราไหวเราไหว
เดี๋ยวไปเติมไหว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 
แล้วกำลังไปเติม
หลังบ้านเข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้านเข้า
หน่อยพี่
แอบด้วยปืนกำลังไปสอง
เฮ้ยปืนอย่าลงรถนะปืนอย่าลงรถนะปืนอย่าลงรถมาไล่ชนหน่อยปืนมัน
เอาตัวแบบหน่อยเอาตัวแบบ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 ไฟกลางหน่อยช่วยเพื่อนไฟกลาง
เฮ้ยมึงเอาปืนหน่อยดิปืนมันฟรีจัดเลยปืนมันฟรีจัดมึงต้องปืนมันต้องมาช่วย
ยิง
เฮ้ยใครมีรถต้องช่วยแล้วปืนมันยิงฟรี
ปืนมันพี่มันมาปิดปืนข้างหลังหน่อย
เฮ้ยมึงอย่าเล่นใกล้วงมึงอย่าเล่นใกล้วง
กลางสะพานเลยปืนอ่ะ
มึงไล่ชนปืนหน่อยมึงไล่ชนปืนไฟเราไหวแล้วมึงไล่ชนปืน
อย่านัว
พี่พยายามกดตัวปืนมันไม่มีปืนทำอะไรไม่ได้แล้ว
ปืนยิงตัวหน่อยพี่มันจะเอาศพผมพี่
เอาเรือเข้ามาหน่อย
ขวาพี่ลงสะพาน
ดูศพกลับมาหน่อยเฮ้ยดูศพหน่อยเฮ้ยดูศพกลับบ้านหน่อยไอ้เหี้ยดูศพมาดูศพมาดูศพมา
มีปืนอยู่ข้างๆนะพี่ต้องเอาปืนหน่อย
เอาแล้วมาแล้วผมไล่ให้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 
เอาศพไปกักเอาศพไปกักเอาศพไปกัก
แล้วมันจะแพ้แล้วมันจะแพ้แล้วเปลี่ยนมีดนี้เปลี่ยนมีดนี้มันจะแพ้แล้ว
เก็บไม้เล่นนี่เก็บไม้เล่นนี่เก็บไม้เล่นนี่หน่อยเก็บไปช่วยหน่อยเก็บไม้เล่นนี่หน่อยเก็บไม้เล่นนี่หน่อยเพื่อน
แพ้แล้วมึงอย่าเพิ่งพูดเอาเปลี่ยนมีดนี้เปลี่ยนมีด
กูตายกูตายกูตาย
สวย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 มันมามันจะศพศพมันจะศพศพมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยช่วยพันยันหน่อยช่วยพันยันตรงนี้หน่อยช่วยพันยันตรงนี้หน่อยช่วยพันยันหน่อยช่วยพันยันหน่อยช่วยพันยันตรงนี้หน่อยช่วยพันยันหน่อยช่วยพันยันหน่อยมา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 ไฟกลางมาเรามาเรามาบ้านเราหน่อยมาบ้านเราหน่อย มาบ้านเราหน่อยมาบ้านเราหน่อยขึ้นมาแล้วขึ้นมา ศพกาศพกาศพกาศพดันมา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 สวยสวยสวยปืนอยู่นี่กาศพไว้กาศพไว้พี่กาศพไว้กาศพไว้มาเอาศพมาเอาดึงศพกลับบ้านดึงศพกลับบ้านใครเพื่อนตายเพื่อนตายพี่เสือตายพี่เสือ ดึงศพกลับบ้านหน่อยดึงศพกลับบ้านหน่อยดึงศพ
เฮ้ยมึงเอาปืนนี้มึงเอาปืนนี้เนี่ยปืนอยู่นี่ปืนนอนอยู่นี่ปืนนอนอยู่นี่ปืนนอนอยู่นี่ล้มกูล้มปืนนอนมึงเอาปืนหน่อย
หลังร้านหกศูนย์ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหลังร้านหกศูนย์ช่วยเพื่อนหลังร้านหกศูนย์หน่อยช่วยเพื่อนหลังร้านหกศูนย์หน่อยมันดันมามันจะดันมามันจะดันมามันจะมาเอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อยโง่ไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยเสือไปไหนไอ้เหี้ยปากไปไหนวะไอ้เหี้ยขยะปากไปไหนกูขอเตะปากมันเอาตัวไปจากเตะหน้าเลยไอ้สัตว์หัวเตะหน้าเลยไอ้ขยะไอ้เหี้ยเสือยืนปากไม่กูต่อยหน้าเลย
เฮ้ยมึงเอาปืนก่อนนี้ปืนอยู่ด้านหลังเนี่ยไอ้จุกไปเอาปืนนี้ไปตีปืนนี้ด้านหลังปืน
ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ย
เอาตัวไปแอบเลยเอาตัวไปแอบเลยเอาตัวไปแอบเลยมันรีแล้วเอาตัวไปแอบ
หลังร้านลงซุนมันชุบเยอะหลังร้านลงซุน
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาปืนดิมึงชุบเพื่อนด้วยด้วยมันโดนเยอะ เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยมึงเห็นเพื่อนตรงกลางไฟป่ะมึงเห็นเพื่อนกลางไฟป่ะ มึงเห็นเพื่อนป่ะมึงเห็นเพื่อนป่ะมึงชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายสองอ่ะเฮ้ยชุบเพื่อนด้วยดิ
ยิงกูไหมนี่ขอบคุณนะ ตอบไม่สัตว์
โอ้ยเหี้ยโดน เฮ้ยชุบเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยเสียงดังอยู่ไหนขอเตะปากเลยได้ป่ะกูขอเตะปากเลยได้ป่ะเสียงดังๆขอเตะปากเลยได้ป่ะมึงเกิดได้กูเตะปากเลยดิไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยฟอร์ไม่สัตว์
โดนเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย โอ้โหโดนว่ะ
จ่อไอ้เหี้ย
เสียงเหรอไอ้สัตว์
ไปไหนไปไหน
หนีดิ
เช็คข้างล่างหน่อยเช็คข้างล่าง ทันไหมวะเนี่ยมึงอยากมึงต้องวิ่งหนีแล้วมึงต้องวิ่งหนีแล้วเว้ยแฟมนำอยู่ตอนเนี้ย14ไม่ไหวว่ามันมาเยอะเกินมันเยอะกว่าเราเว้ยมันเยอะกว่าต้องยอมมันเยอะกว่ามันเยอะกว่ามันเยอะกว่าเราเยอะเลยมันเยอะกว่าเรามาก เขาเยอะกว่าเรามากเว้ย มึงต้องห่อแล้วมึงห่อเพื่อนได้ปะมึงห่อเพื่อนได้ไหมมึงห่อเพื่อนได้ไหม มึงห่อให้ตำรวจมาได้ปะ มึงต้องห่อเรียกตำรวจแล้ว ห่อ
เฮ้ยมันไม่ช่วยเพื่อนมันไม่ช่วยเพื่อนมันมา2-1พี่เฉินพูดผม
มึงห่อได้ปะ
รอยละรอยพูดผมได้เว้ย
หนีมา
มีดกูหาย ไปดิไปดิเอามันดิเอามันดิ
ไหนไอ้ตัวดังไอ้ตัวล่ามันอยู่ไหนวะไอ้ตัวล่าขอเตะปากหน่อยดิขอเตะปากหน่อยได้ปะ
ตายแล้ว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 
หนีไม่ได้เว้ยเมื่อกี้เนี้ยหนีไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียดายว่ะ โดนวาง EMP อ่ะ จริงๆน่าเอาศพไปแอบเนาะไอ้เหี้ยน่าจะศพแอบไว้ถ้าเอาศพแอบคือเราเอามากักไง เสียดายว่ะ
บอกเพื่อนบอกเพื่อนหน่อยใต้สะพานยังไม่เคลียร์นะใต้สะพานยังไม่เคลียร์ ลงไปเคลียร์หน่อย
มาเอาศพ
รอช่วยเพื่อนเลย พึ่งแล้วแหละต้องพึ่งแล้วแหละ เราดับอยู่4เคส นำอยู่4เคส
เหลือ6 นาทีฮัลโหล
ไม่เว้ยตะกี้เนี่ยมันไอ้เหี้ยถ้าเราไม่เล่นถามว่าไม่เล่นได้ไหมตะกี้เนี่ยเพื่อนเราเยอะอยู่นะเว้ยมัน เพื่อนเรามันเยอะอ่ะ พูดยากว่ะถามว่าเชื่อเซิร์กแล้วรอ reset รอก็มันก็ได้อยู่ว่ะจังหวะตะกี้มันคิดไม่ทันนะดิ มัน50-50ว่ะถ้าเชื่อเซิร์กเรารอช่วยเพื่อนอ่ะเราได้แน่นอน 100% ชนะ แต่เนี่ยเขามาเกือบหมดเลยเนี่ยเขามาหมดเลยเนี่ยอันนี้เขามาหมดเขามาจนเนี่ยเขาอุ้มเหลือเลยเนี่ยอันเนี้ยเขามาหมดเลยอะ ถ้าไม่ไฟเราช่วยเพื่อนอ่ะน่าจะชนะเลยแต่ดูดิอันนี้เขามาหมดแล้วอ่ะ อันนี้ต้องหวังตำรวจกับเพื่อนเราแล้วอันเนี้ยต้องหวังตำรวจกับเพื่อนเราแล้ว
ส่งภาพเลยดิส่งภาพ
นาทีสุดท้ายนะครับต้องหวัง
ศพเหลือบนสะพานนะ
วันนี้เราพลาดทุกตรงพูดตรงๆเราพลาดทุกตรง ไม่ฟังเซิร์ก แอบเสียดายอยู่นะแอบเสียดายอยู่
ได้บอกตัดสินใจเลยพี่ตัดสินใจเลย
เวลาเดิน
จะห่อรีบห่อนะเวลาเดินนะเหลือ4 นาที
ต้องรีบตัดสินใจแล้วพี่เวลาพี่
พาไปเผาก่อนพาไปเผาก่อนพาไปเผาก่อน พาไปเผาหน่อย
มา
เดี๋ยวมาเอานะ
เร็ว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 เพื่อน
ด่วนใครไม่มีศพมาหยิบเลยมาหยิบเลยบ้านเราศพเยอะ บนสะพานศพเต็มเลยบนสะพานศพเต็ม
บนสะพานเนี่ยไอ้เหี้ยศพเป็นล็อกบนสะพานเนี่ย
ขอคนแบบสละแบบขี่ EMP มาวางได้ป่ะคนหนึ่งอ่ะ มีได้ป่ะวะ EMP แบบเนี่ยพุ่งมาเลยคนหนึ่งเนี่ยวาง EMP เนี่ย
มึงทำเหี้ยอะไรอยู่นั้นวะ
เอาศพไปรวมตรงนู้นก่อนป่ะ พี่ฟ้าถ้ามันมากลางเบรกเอาพี่